มีความทุกข์กันทุกคน ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโย อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง ยิ่งบวชใหม่ บวชใหม่บวชเก่าต้องเป็นผู้ใหม่ผู้ตื่นตลอดเวลารับรู้ว่าขณะนี้เวลานี้ใจของเราเป็นอย่างไรใจของเราเกิดความอยากหรือว่ากายของเราเกิดความหิว เราต้องพิจารณา ยิ่งจะมาเน้นดูดีๆนะ ถ้าอยากเราห้ามเอาเด็ดขาดให้ผ่านเลยไป ถ้าไม่อยากค่อยเอา อันน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยเอาไว้เยอะๆทานก็ไม่หมด เราต้อง มองซ้ายมองขวามองบนมองล่างมองกลางใจของเรา ถ้าความอยากเกิดขึ้นเราก็รีบดับรีบหยุดรีบพิจารณา มันจะไปส่งผลเราถึงวันข้างหน้ารู้จักควบคุมใจตัวเรา เราก็รู้จักใจก็จะคลายออกจากความคิดได้เร็วได้ไว ฝึกหัดให้เป็นคนมีระเบียบ สามเณรน้อย ท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณก็คอยช่วยฝึกให้ท่านอาจารย์จิตก็คอยช่วยฝึกให้ พากันปลูกต้นวาสนาปลูกทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็หมด ปีหน้าก็จะได้เห็นดอกวาสนาเต็มป่า เทวดาท่านก็คอยรดน้ำให้ วันนี้ช่วยเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆก็ช่วยกันคนอิฐนี่คนละเล็กละน้อยก็ได้กองใหญ่ได้หลายก้อนเป็นร้อยๆก้อน วันนี้ช่วยคนอิฐให้หลวงพ่ออีกหน่อยนะ ช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆอิฐจาก ทาง ศาลาเมนไปทางฝั่งสะพานมหาสติ ไปกองเอาไว้หลวงพ่อจะได้ ก่อถังใหญ่เอาไว้หมักใบไม้ทำปุ๋ย แล้วก็ทำหลังร้านปลูกต้นดอกไม้ให้เป็นซุ้มสะพานในวันข้างหน้า จะได้สวยงาม จะได้เย็น เดินข้ามสะพานใต้สะพานตรงสะพานก็จะมีดอกไม้หอมดอกไม้ประดับ เอาใบไม้ไปหมักทำปุ๋ยให้ได้เสียก่อน น้ำมันลดเราก็ไปเทไปทำฐานข้างล่างก็ถังขึ้นมา ถ้าหลังจากปีหน้าแล้วน้ำมันจะไม่ลดเพราะว่า จะเอาน้ำเข้าตลอด ปีนี้น้ำยังลดเยอะอยู่ เพราะว่ายังทำฝายไม่เสร็จ ก็เลยถือโอกาสทำถังหมักใบไม้เสียก่อน ใครไปใครมาเดินข้ามสะพานก็จะมีความสวยงาม เอาต้นหิรัญญิกามาปลูกเอาต้น ชมนาถมาปลูกเอาต้น พวงแสดมาปลูก จะได้ออกดอกย้อย บนสะพาน ให้สวยงามทุกจุด ผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองก็มาเยอะ เมื่อทางคณะรัฐมนตรีของสาธารณสุขก็พากันมา ไว้กี่วันนะ สำนักนายกรัฐมนตรีก็จะมาเยี่ยมชมวัด อีก 2-3 วัน พระผู้หลักผู้ใหญ่ทางเถรสมาคมก็มาที่วัดเรามาเยี่ยมมาชม ได้ยินกิตติศัพท์อานิสงส์แห่งบุญของทุกคน ผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองก็อดไม่ได้ก็พากันมา ญาติโยมทางใกล้ทางไกลก็พากันมาไม่ว่าพระว่าโยม ฆราวาสญาติโยมต่างประเทศก็มาเพราะอานิสงส์แห่งบุญอำนาจแห่งบุญ ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราต้องช่วยกันทำฝึกหัดให้เป็นนิสัย เป็นปกติให้เป็นปกติ เขาก็มาด้วยแรงบุญอานิสงส์แห่งบุญบุญอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาก็ย่อมจะหลั่งไหลมาอันนี้เป็นกฎ ของธรรมชาติแต่เราก็ต้องพยายามมาแก้ไขใจเราให้เป็นบุญกายวาจาของเราให้เป็นบุญ อานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นตลอดเวลาอย่าพากันเกียจคร้าน เณรก็พยายามท่านอาจารย์ บอกอย่างไรก็พยายามเชื่อฟัง ฝึกหัดปฏิบัติ จะไปส่งผลเอาวันข้างหน้าไม่ต้องไปคำเคร่ง ขอให้มีความสุข ในการกระทำ จะไปคำเคร่งเอาตั้งแต่ทำมันไปไม่ถึงในโลกการปฏิบัติขัดเกลาตัวเราเป็นคนมีระเบียบมีวินัย นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม สำรวมกายสำรวมวาจาแล้วก็สำรวมใจ เวลาขบเวลาฉันเราก็ต้องดูกายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยากเราดับความอยากละความอยาก ออกไปได้ใจของเราก็เบาบางจากกิเลส ถ้าอายุมากขึ้นไปรู้จักการเจริญสติที่ต่อเนื่องเชื่อมโยง รู้เท่าทันใจใจคลายออกจากความคิดถึงเวลาเขาก็จะเป็นเอง เทว่าจะเอาให้ได้ทำให้ได้ แต่ความเกียจคร้านมีแต่ความอยากนั้นก็ยิ่งปิดกั้นตัวเองเอาไว้ เราจะไปเร่งไม่ได้หรอกของพวกนี้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเราขาดตกบกพร่องอะไรเราก็รีบแก้ไข เรามีความขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบมีความเสียสละ ต่อส่วนตัวต่อส่วนรวมมันก็จะค่อยเป็นค่อยไป ก็ต้องพยายามนะพยายามเอา สามเณร ด้วยกันหลายองค์หลายคน ไปปักกดปักเต็นอยู่ที่สวนมะลิวันจะได้ฝึกกายวิเวกใจวิเวกไม่จำเป็นต้องไปเอาอะไรเยอะไม่จำเป็นอากาศฝนฟ้าก็ โปรยลงมานิดหน่อยไม่ร้อน ความจำเป็นของมนุษย์ ถ้าจะเอาจะมีจะเป็น ให้เราเข้าใจเรื่องปัญญาแล้วจะเอามากทำมากทำน้อยก็เป็นเรื่องของปัญญา มีความรับผิดชอบ เอากดเอาเต้นไปกางเอาผ้ายางเอาผ้า เสื่อ สายพานดำสายพานที่ตัดเป็น2 เม็ด 2 เม็ดไปปู ให้เป็นระเบียบ แล้วก็เอาสาดเอาเสื่อไปปูข้างบน เอาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นสบู่ยาสีฟัน น้ำ ผ้า ผัดเปลี่ยนผ้าสง เอาเสื่อเอาอะไรไปกางอย่าเอาไปทิ้งละเกะละกะ จัดให้เป็นระเบียบ ที่จะในสิ่งที่ใช้กับชีวิตประจำวัน ทำภาระหน้าที่สมมติตรงนั้นให้บริบูรณ์แล้วก็มา สร้างความขยันหมั่นเพียรกันมีเวลาปลูกต้นไม้เราก็มาช่วยกันปลูก ท่านอาจารย์จิตก็จะพาช่วยปลูกช่วยทำท่านเจ้าคุณ จะหมั่นพร่ำสอน บอกวิธีการบอกแนวทาง กั้นแรงบุญแรงอานิสงส์ของคนเรา ไม่ได้ ก็พากันมาก็รู้จัก ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่วยกัน กลางวันก็อย่าพากันส่งเสียงดัง ในสวนมะลิวันหลวงพ่อนั่งอยู่ที่ ศาลาเมนก็ยังได้ยินเสียงเกี้ยวเลยบางครั้ง พยายามพากัน ค่อยๆอย่าพากันเสียงดัง อายญาติโยมที่เขามาเที่ยววัดนะ เราจะได้ว่าเสียงอะไรดังพูดกันแรงพูดกันดัง อย่าเหมือนจับปูใส่กระด้ง เดี๋ยววันศึกมีรางวัลให้ ถ้าใครขยันหมั่นเพียร เตรียมรางวัลเอาไว้ให้ ในช่วงบ่ายๆพากันช่วยขนอิฐให้หลวงพ่อหน่อยนะ เอารถไปเข็นไปกองเอาไว้ตรงทางด้าน ประตูทางลงสะพานมหาสติ เอารถช่วยกันเข็นไปไม่ต้องไปใส่เยอะเอาตามกำลัง กองเอาไว้วันนี้จะเทคานเสียก่อน <coughs> เทคานข้างหลังเมื่อวานนี้ก็ช่วยกันเทคาน อันหนึ่งเสร็จเหลืออีกอันหนึ่งเทคานเทเสาเสียก่อน จะทำให้สวยๆในวันข้างหน้า ทำบอกดีๆแล้วก็ช่วยกันขนใบไม้ไปหมักทำปุ๋ยเอาไว้เสียก่อน ทางไอ้ สวนทางลานที่จะปลูกทานตะวันก็ลงปุ๋ยกันเสร็จหมดเรียบร้อย กะว่าจะปลูกก่อนวันเดือน 6นี่แหละ จะได้ออกดอกในพรรษา จะได้สวยได้งามเทวดาก็จะได้รดให้ได้ออกดอกใหญ่ๆในจุดไหนก็มีแต่ความอิ่มความสวยงามส่วนมะลิวัลย์ต้นกะละปะพฤกษ์ก็ออกดอกกันเต็มสวนหมด ใครยังไม่ไปดูไปชมก็ไปนะ แต่ละต้นแต่ละต้นนี่หอม กะละปะพฤกษ์ หอมดอกกาละเวกหอมดอกชมนาถ ไม้ดอกไม้ประดับเยอะ ขยะต่างๆก็พยายามเก็บอย่าไปทิ้ง เดิน ไปเที่ยวที่จุดไหนเห็นเศษขยะเศษกระดาษก็พยายามเก็บ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เก็บไปใส่ใน ให้เป็นที่เป็นทาง ความเป็นระเบียบจากข้างนอกส่งถึงข้างในจากข้างในส่งถึงข้างนอก ถ้าคนเราไม่มีความเป็นระเบียบมันก็ยากที่จะปล่อยที่จะวาง ที่จะขัดที่จะเกาทางด้านจิตใจ ได้ไม่มีการเจริญสติก็มีไปด้วยอำนาจของ ความหลงการเกิดนั่นแหละเพียงแค่จิตวิญญาณเกิดนั่นแหละก็หลงเกิด เขาเกิดมาในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้ามาปกปิดเอาไว้แล้วเขาก็เกิดต่อ แล้วก็เป็นธาตุของความทะเยอทะยานอยากทั้งอยากทั้งไม่อยาก เราต้องมาอบมาลมมาข่มมาชี้เหตุชี้ผลด้วยการเจริญสติ จะเอาตั้งแต่ปัญญานึกคิดเอาก็ยิ่งห่างไกล นั่นที่เท่าไหร่ในวันที่4 เมษายนเลยที่จะบริจาคเลือด วันที่4 เมษายนตรงกับวันอะไรนะ ตรงกับวันเสาร์ใครมีโอกาสอยากจะมาบริจาคเลือดก็มา วันเสาร์ที่4 เมษายนรถรับบริจาคเลือดก็จะมาจอดที่ลานจอดรถหน้า ศาลารวมพล มีโอกาสมาทำบุญมาให้ทาน พระเหล่าชีเหล่าใครอยากจะบริจาคก็ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล เปิดแป๊บเดียว วันที่1 มิถุนายนวันวิสาขบูชาก็จะได้ทำบุญใหญ่แจกมหาทานใหญ่ แจกกองทุนให้กับทาง โรงเรียน ทาง ผู้ลำบากเด็กพิการเด็กออทิสติกเด็กตาบอดบ้านพักคนชรา เด็กหูหนวก วันนั้นตาบอดคนตาบอดพากันมาเยอะสาธุอนุโมทาสุ ดีใจใหญ่ว่าจะได้ทุน ก็มอบมาทุนให้กับอนามัยแล้วก็โรงพยาบาลหลายที่อยู่ทางภูเขียวหรือภูเวียงเนาะ ที่หนึ่ง ทางน้ำพองก็ที่หนึ่ง ทางโรงพยาบาล ใหญ่ก็จะได้มอบให้เครื่องฟอกไตให้เครื่องวัดความดันให้อีก3 เครื่อง ด้วยอำนาจของแรงบุญของทุกคน มีบุญผู้มีทุนก็ได้ทำพวกเราก็มีโอกาสได้มาร่วมกัน มาอนุโมทนาสาธุด้วยกัน ดูดีๆนะสามเณรถ้าอยากห้ามเอา ให้ผ่านเลยไป ถ้ายังอะไรอาวรณ์อยู่ก็พยายามดับ กฎของท่านเจ้าคุณมีอยู่ ถ้า วันสึกน้ำหนักไม่เพิ่มก็อยู่ต่อทำน้ำหนักให้ได้เพิ่ม2 กิโล แต่เวลาทานนะเวลาเอาห้ามอยากถ้าอยากไม่ให้กิน ดับความอยากได้ก่อนค่อยให้ทาน ค่อยฝึกให้ติดเป็นนิสัย ก็จะส่งผลถึงวันข้างหน้า แต่ละวันแต่ละวันใครเอารัดเอาเปรียบเพื่อนก็พยายาม แก้ไขตัวเรา เล็กก็ไม่เอารัดเอาเปรียบตัวใหญ่คนตัวใหญ่ก็ไม่เอารัดเอาเปรียบตัวเล็ก ต่างอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน งานหนักก็เป็นงานเบางานเบาก็แทบไม่มีนี่แหละเขาเรียกว่าความสมัครสมานสามัคคี ไม่เกี่ยงงอนกัน ไม่อคติกันไม่ว่ากันนี่แหละการขัดเกลากิเลสตัวละเอียด คนโน้นไม่ทำคนนี้ทำคนโน้นเอาเปรียบคนโน้นคนโน้นเอาเปรียบคนนี้ นี่แหละเขาเรียกว่านี่ มลทิน คนโน้นไม่ดี คนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าอกุศลมลทินตัวละเอียด ความกังวลความฟุ้งซ่าน คิดเรื่อยเฉยไร้สาระไร้ประโยชน์นี่แหละเขาเรียกว่านิวรณ์ธรรม เราต้องมาแก้ไขแก้ไขทั้งข้างนอกแก้ไขทั้งข้างในภาระภายนอกเราก็พยายามทำให้ จบถ้าข้างในไม่จบเหตุเกิดจากภายนอกหรือเกิดจากภายใน เกิดจากข้างในเราก็ดับนั่นดับไม่ได้มันเหตุมาจากภายนอกเราก็ตามแก้ภายนอกให้จบจบภายนอกเราก็ส่งผลถึงภายใน ทำไมเราถึงลำบากทำไมเราถึงยากจน ความขยันของเรามีเพียงพอหรือไม่การแสวงหาการดิ้นรน การทำความเข้าใจ ของเรามีหรือเปล่าเราก็ต้องดูไม่ใช่ว่าจะไป วิ่งโยนตั้งแต่ภาระไปให้คนโน้นคนโน้น มาทำให้เราทุกข์คนนี้มาทำให้เราทุกข์คนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ผิดหมดเลย เราต้องมาแก้ไขที่เราทั้งนั้น เอาเรื่องเราให้จบ สมมุติของเราให้สมบูรณ์ไม่ได้ลำบาก เรามาโอกาสเรามาบวชก็เพื่อที่จะมาศึกษาตัวเรา มาสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิด บางภาระหน้าที่ทางสมมุติเราเข้ามาศึกษาไม่ใช่ว่ามาสร้างปัญหาให้ เรามาพยายามแก้ไขปัญหา ปัญหาในระดับสมมุติหลวงพ่อก็พยายามแก้ไขให้ <coughs> ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กิน ก็พยายามทำให้ อาหารตาอาหารใจ อาหารตาก็คือธรรมชาตินี่แหละ ให้น่าอยู่ให้น่ามอง อาหารใจ ที่พักที่อาศัยกับข้าวกับปลา ห้องส้วมห้องน้ำก็ไม่ให้ลำบาก ก็พยายามช่วยกัน สมมุติให้สมบูรณ์ไม่ให้ลำบาก เดี๋ยวนี้ก็ทำห้องน้ำรวมห้องน้ำใหญ่ที่ศาลาเมน ช่วยกันทำ บรรพุทธเห็นว่าคณะช่างจะพากันมา ช่างที่ชำนาญมาทำให้ ส่วนทางไอ้ลานหลวงปู่ใหญ่ปางลีลา ให้ช่วยกันปู ช่างก็จะมาช่วยกันปูวันนี้นะมาจาก สระบุรี พระเราส่วนหนึ่งก็ช่วยแยกกระเบื้องให้หน่อยนะ เดี๋ยวไม่ทันช่าง ช่วยกัน เห็นจะเร่งปูให้ทันวัน ที่1วิสาขะงานแจกมหาทานใหญ่ เดี๋ยวท่านเจ้าคุณจะว่าเอาเดี๋ยวงานไม่เสร็จ ห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำรวมก็ว่าจะพยายามให้เสร็จก่อน วันที่1มิถุนาทุกจุดทุกส่วน ส่วนเรื่องน้ำตกใหญ่ หลังหลวงปู่ใหญ่ เอาน้ำยาไปเคลือบเงานะวันนี้นะหลวงพ่อจะเอาน้ำยาออกมาให้ เอาน้ำยาไปเคลือบเงา ภูเขาเสียก่อนจะได้ไม่ขึ้นตะไคร่ เวลาปล่อยน้ำแต่ว่าจะเปิดให้ได้ก่อนสิ้นเดือนนี้ให้สำเร็จทุกอย่าง จะได้มีความสุขสวยงามกัน นี่แหละรวมแรงรวมกายรวมใจ ช่วยกัน จากความไม่มีเราก็ทำให้มี จากมีแล้วเราก็พยายามทำให้ดีขึ้น ใครไปใครมาก็มีความสุข ผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองก็ มาเยี่ยมมาชมมากราบมาไหว้ ต่อไปข้างหน้ามาขอนแก่นก็ต้องมานี้หมดนั่นแหละ ด้วยเรื่องบุญ ทางสำนักรัฐมนตรีทางรัฐบาลเขาคงจะมองมาขอนแก่นก็อยู่ที่วัดของเรานี่แหละเป็นหลัก มาเยี่ยมมาชมมากราบไหว้สิ่งเป็นสิริมงคล เป็นสมบัติของทุกคน เรามีโอกาสได้ทำมาก เทวดาก็คอยช่วยเหลือไม่ให้ลำบาก พยายามพึ่งตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น พยายามหัดพึ่งตัวเรา ทุกอย่างนั่นแหละพยายามหลวงพ่อจะพยายามให้พึ่งตัวเราให้ได้การปลูกผักก็ดำเนินแม่ชีก็ช่วยกันดูแลปลูกผัก ไฮโดรโปนิก ปลูกผัก ไร้ดินปลูกผักปลอดสารพิษ ก็ทำการปลูกมานานเกือบจะถึงปีแล้วมั้ง ถึงอยากที่ช่วยกันทำมา ก็ได้รับประทานทุกวัน นี่แหละ ได้รับประทานผักกันทุกวัน อยู่ที่ ฝั่งตะวันออกริมฝั่งสระใหญ่ใครยังไม่เคยไปเห็นก็ไปชม ทางฝั่งตะวันตกก็ช่วยกันปลูกเห็ด เห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมค่อยพัฒนาต่อไปข้างหน้าหลวงพ่ออาจจะทำโรงปลูกเห็ดให้ถาวร ให้ การเวลาให้เบาบางทำตัวหลักๆให้จบเสียก่อนจะให้ได้ช่วยตัวเองให้ได้ ทุกอย่าง ทางไอ้สวนมะลิวันก็ปลูกต้นฟักเสริมเข้าไปอีก ให้ได้อาศัยหลังล้านข้างบนกว่าต้นไม้ดอกไม้หอมจะปกคลุม จะได้เอาลูกฟักมา ทำน้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวแจกทานกัน อร่อย มีโอกาสได้สั่งบุญกันมากมายอย่าพากันเกียจคร้าน อย่าพากันมองข้าม เศษไม้ต่างๆที่ไม่ใช้ก็เอาเข้าเผาถ่าน เดี๋ยวนี้หลวงปู่หลวงตา พากันเผาถ่านจนไม่มีที่เก็บ นี่แหละก็เอาเศษไม้ต่างๆไปเผาถ่านมาทำกับข้าวกับปลาให้พวกเรานั่นแหละ จะเอาตั้งแต่ทำความขยันหมั่นเพียรไม่มีความรับผิดชอบไม่มี การกระทำไม่มี เพียงแค่สมมุติ ขั้นพื้นฐานเราก็ต้องพยายามดำเนินให้ดี ไม่ให้ลำบากมันก็ส่งผลถึงทาง ความสะดวกสบายทุกด้าน มันตั้งแต่ตื่นขึ้นมา กายของเรายังอาศัยสมมุติอยู่ เราก็ต้องช่วยกันดูแลทำความเข้าใจความสะอาดความเป็นระเบียบ ไม่ใช่ว่าไปเกี่ยงงอนไม่ใช่หน้าที่ของตัวเราเป็นหน้าที่ของทุกคน กว่าจะได้มามีที่พักที่อาศัยที่อยู่น่าลื่นลมได้ก็ต้องอาศัยความเพียรของทุกคนช่วยกัน อาศัยอานิสงส์ของทุกคนหล่อหลอมลงกว่าจะเป็นแหล่งบุญใหญ่ให้กับทุกคน ฝากเอาไว้กับแผ่นดินฝากเอาไว้กับสถานที่ พวกเราจากไปคนรุ่นใหม่ก็จะได้มาสานต่อไม่ต้องลำบาก เพราะว่าทุกอย่าง ไม่ใช่ของเรา แต่เราก็ให้รับผิดชอบด้วยปัญญาให้อยู่ด้วยปัญญาทำหน้าที่ด้วยปัญญา อะไรที่เป็นบุญก็ทำอะไรที่เป็นอกุศลก็ละตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักพักหนึ่งถึงเราทำไม่ต่อเนื่องกันก็ขอให้ทำให้ต่อเนื่องกันขณะที่เรากำลังนั่งฟังอยู่นี้แหละนั่งตามสบาย วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย หยุดภาระหน้าที่การงานทางโลกทางสมมุติทางบ้านแล้วก็วางมาทีนี้เราก็มาหยุดความคิด โดยการเจริญสติ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกนั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กายสติรู้ตัว ลมหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ลมหายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ อันนี้เขาเรียกว่าการเจริญสติที่ต่อเนื่อง ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ จนกำลังสติของเราต่อเนื่องแล้วลึกลงไปเราก็จะรู้ความปกติของใจรู้การเกิดของใจ รู้การเกิดของความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมใจกับอาการของใจนั้นเขาไปรวมกันได้อย่างไรเขาเกิดอย่างไร อันนี้มันมีอยู่เดิมเรามาเจริญสติตัวใหม่ให้รู้เท่าทันแต่เวลานี้กำลังสติตัวใหม่นี่มีน้อยหรือแทบจะไม่มี เราก็เลยไปยึดเอาความคิดเก่าเอาการเกิดการดับของความคิดเก่าว่าเป็นปัญญาที่แท้จริง อันนั้นอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติเท่านั้นเอง แต่ในหลักธรรมแล้ว การเกิดนั้นคือความหลงใจเกิดอัตตาเกิด ถ้าความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจเมื่อไหร่ใจเคลื่อนเข้าไปรวมเป็นตัวเดียวกันเมื่อไหร่นั้นอัต ความหลงก็เกิด เกิดแล้วก็ไปยึดเอาทุกอย่างยึดเอาหมดกายก็หนักใจก็หนักแล้วก็ใจก็เป็นธาตุของ ความเกิดอีกส่งออกไปภายนอกอีกมีความโลภเข้าไปเจือปนมีความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยากเข้าไปเจือปนมีความกังวลมีความฟุ้งซ่านสารพัดอย่างมีมลทิน ที่จะตามมาทุกอย่างถ้าเราไม่เห็นต้นเหตุเราไม่จัดการที่ต้นเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ปิดกั้นเอาไว้แม้แต่กิเลสต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ก็ต้องพยายามนะหลวงพ่อก็จะพูดของเก่าเน้นย้ำของเก่าเพื่อที่จะให้รู้ฐานของใจ คลายความหลงให้ได้เสียก่อนถ้าเรารู้ตั้งแต่ต้นเหตุแล้วถ้ากำลังสติปัญญาของเรามีเพียงพอขยันเพียงพอแล้วก็เขาจะไปค้นคว้าดูรู้เห็นอะไรควรละอะไรควรเจริญ เพราะว่าเป็นความ ต้องการสติปัญญาที่จะต้องเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันจนกลายเป็นมหาสติ จากมหาสติจนกลายเป็นมหาปัญญา การทำความเข้าใจให้เต็มรอบจนกลายเป็นปัญญารู้อยู่ ดูด้วยปัญญาล้วนๆแต่เวลาในกำลังสติไม่ค่อยจะต่อเนื่อง นั่นก็เลยยากสร้างความรู้สึกรับรู้ให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ทำกันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อกันนะ